มาข่าวของเพื่อนของคุณบ้างแพทณปภา
อ๋อ พนปภ
คือล่าสุดเนี่ยคุณแพทเนี่ยเราก็ทราบกันดีนะฮะเขามีคนคุยอยู่ชื่อว่าพีชานนท์อายุห่างกัน14
พีชานนท์
ปีเลยนะ
14 ปีแพทชอบกินเด็ก
โอ้โห นะฮะเขาบอกว่าเพราะอายุห่างกันมากนะฮะฝ่ายชายนี่เขาบอกว่าถึงกับก้มกราบเท้าแพทก่อนนอนทุกคืนด้วยความเคารพ
ไอ้แพทมันไปเชิงเมาส์ไงไปเมาส์เหมือนประมาณแบบความอยากอวดอะความอยากจะอวดความอยากจะโชว์ว่าแบบ
อืม อืม
หล่อนมีทุกคนเหมือนประมาณแบบว่าผู้ชายคนนี้ไม่เหมาะสมกับฉันเลยหน้าตาก็อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยระดับแพทณปภาทำไมได้แค่นี้อะไรประมาณเนี้ยแพทมันก็เลยเหมือนแบบก็แค่อยากจะเมาส์อวดว่าแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้เขามีดีนะเว้ยเขามีดีนะเนี่ยเขานะเวลาจะ
เออ อืม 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 เออ กราบเท้า
ก่อนนอนเอ๊ะแพทมึงจะใช้คำก่อนนอนไม่ได้เดี๋ยวเขาจะนึกว่านอนด้วยกันอีนี่
เออเออเออ
ใส่ไม่ดีเลย
อืม
เขาก็เลยเหมือนประมาณแบบว่าผู้ชายคนนี้จะกราบเท้าแพทก่อนนอนทุกคืนอะ
อืม
พูดแบบนี้ไปยังไง
ชาวเน็ตมาสิฮะชาวเน็ตมาถล่มเลยบอกว่าเธอเนี่ยพูดจาตรงเกินน่าแบบเกินที่จะน่ารักแล้วผู้ชายถึงขั้นต้องกราบเท้าเนี่ยนะแล้วเธอจะมาพูดออกสื่อทำไมคิดถึงพ่อแม่เขาบ้างหรือเปล่านะฮะไม่ให้เกียรติผู้ชายเลยไม่น่ามาพูดแบบนี้ข่มผู้ชายเหมือนเป็นการข่มผู้ชายอ่ะพูดแบบนี้เนี่ยไม่ให้เกียรติผู้ชายเลย
ถูกต้อง
เห็นไหมฮะ
ด้วยความ
นี่ไม่น่ามาพูดเลยข่มผู้ชายแบบนี้
เธอการกราบเท้าผู้หญิงกับการกราบเท้าแฟนตัวเองเป็นการข่มผู้ชายเหรอเธอเต็มใจไหมในการจะกราบเท้าแฟนตัวเองแล้วสวัสดีครับพอกราบก่อนนอนอย่างเงี้ย
คือ ผมอ่ะไม่เคยนะตัวผมเนี่ยไม่เคยกราบเท้าผู้หญิงหรือแฟนหรืออะไรไม่เคยแต่อันนี้เนี่ย
แล้วคุณคิดยังไงก่อนอะ
ผมว่า
แกคิดยังไงอะ
มันก็ไม่มีใครบังคับใครได้หรอกมั้งเขาก็คงจะแบบอยากจะแสดงออกเองอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อายุห่าง14 ปีไง มันก็ทำได้
ฉันก็เลยแบบกิ้งก้างไปหาณปภาเอาอีกแล้วนะ
คุณไปถามคุณแพทมาแล้วเหรอ
ถามณปภาเลย
เออเออเออ
ด้วยความที่แบบสาระไงก็เลยเหมือนประมาณแบบณปภาเอาอีกแล้วนะหล่อนไม่ให้เกียรติผู้ชายอีกแล้วเหรอ
อืม อืม อืม
ชาวเน็ตด่ามาเนี่ยฉันเห็นข่าวตอนเช้ามาหล่อนไปทำอะไรมาอีกแล้ว
เออณปภาว่าไง
มาแล้วจ้ะ ณปภาบอกว่าแล้วแต่คนจะเม้นนะ
นี่
พี่เปีย มันแล้วแต่คนจะเม้นน่ะ
อืม
ผู้ชายเขาทำแบบนี้เพราะเขาอยากทำเว้ย
เออ
มันเป็น moment ที่น่ารักที่แบบแพทอยากแชร์อยากอวด
อืม
อยากจะให้รู้ว่าแบบฉันเจอคนที่ดีนะพี่เปีย
นี
นางก็บอกฉันและก็มาฝากบอกชาวเห็ดปะ
่ ชาวเห็ดคืออะไรฮะ ชาวเห็ดคืออะไรฮะ
<laughs> ฝากบอกชาวเน็ตที่แซะฉันด้วยนะพี่เปียจะคิดยังไงก็แล้วแต่
ครับ อืม
พวกเธอหาให้ได้แบบนี้ก่อนเถอะ
อุ้ย จริงปะเนี่ย
เสียงแพทอาจจะแบบเลเวลน้อยกว่านี้นะจ๊ะ
ผมว่าแพทก็เอางี้นะถ้าหลุดมาจากปากคุณเปียนะลีลาต่างๆเนี่ยคุณต้องหารไว้ก่อนนะ
หาร
คือคำเนี่ยอาจจะใช่แต่
ใช่ ทำใช่ feeling
feeling เนี่ยอาจจะมากไปนะฮะแพทก็อาจจะบอกปกติ
<coughs> ชาวเน็ตอะแล้วคนอื่นจะคิดยังไงอะ
อืม
หาให้ได้แบบแพทซะก่อนเถอะ
นี่ก็ยังมากไปนะผมว่า
เอา <laughs> ชาวเน็ตจะคิดยังไงอะก็หาให้ได้อย่างแพทซะก่อนนะมีหรือเปล่าคนที่แบบมากราบทีนคุณน่ะหรือคุณจะต้องไปกราบทีนผัว
<laughs> เออ อืม อืม
แต่เนี้ยเขาเต็มใจเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ เออ
เขาไปดูหมอมา
อุ๊ย
ผู้ชายอะ
เหรอ
ผู้ชายไปดูหมอมาแล้วก็มูไงเป็นสายมูทำยังไงดีนะให้แพทรักแพทหลง
เออ ไม่ แล้วหมอบอกให้กราบเท้าแพทเหรอ
โอ้หมอ เธอเคยได้ยินที่แบบออกตามนงตามเน็ตไหมที่เขาจะมีแบบว่าพวกระดับสูงระดับดาราหรือระดับ ท่านนายก เทศมนตรี
โอ้ยโอ้โห
อะไรนะ ท่านเคยออกมาพูดว่าการกราบเท้าธรรมดา
ใจหายเลย
ภรรยาทำให้ชีวิตเราเจริญ
อืม อื
แล้วหมอดูก็ทัก
ม อืม
น้องพีนั่นแหละว่าแบบการที่คุณจะกราบเท้าณปภาเนี่ยหรือแบบกราบเท้าคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยมันดีนะ
อ่า อืม อ๋อ
มันจะทำให้คุณเจริญ
อืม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 
พีก็เชื่อไงผู้ชายก็เชื่
อืม
อแล้วก็เหมือนประมาณแบบรักเคารพแพทก็ ด้วยความอายุมากกว่าก็เลยทำด้วยความเต็มใจแพทก็ฝากบอกอีกว่าผู้ชายยังไม่สะทกสะท้านเลย
ก็เลยทำ อืม อืม เออ
ชาวเน็ตเป็นไรกันน่ะผู้ชายเต็มใจทำอ่ะ
นี่ นี่
ฮะแพทไม่ได้บังคับเขาใครไปบังคับเขาได้อ่ะ
เออ เดี๋ยวคุณใจเย็นคุณใจเย็น คุณขึ้นเกินไปแล้วคุณขึ้นแทนเพื่อนเกินไปแล้ว
ขึ้นแทนเพื่อน
นะฮะก็คือสรุปคือแพทบอกว่าผู้ชายเนี่ยเขาไปมูมาแล้วเขาเต็มใจที่จะทำเพราะฉะนั้น
ใช่เต็มใจที่จะทำ
ชาวเน็ตก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเขาเต็มใจจะทำเอง
ก็ทำแล้วชีวิตเขาเจริญเขาก็ลองอยากเขาคงเหมือนประมาณแบบเอ๊ะหมอดูทักอย่างนี้อ่ะโอเคไหนลองกราบซิไหนลองกราบซิอ่ะ
อืม อืม
มันก็จะเจริญไง
อืมอืม
ก็เขาก็เลยเหมือนแพทก็บอกว่าแพทไม่ได้บังคับเขาเลยนะพี่เปียวเขาแบบเขาเต็มใจพอเขาเต็มใจปุ๊บแพทจะไปห้ามอะไรเขาในสิ่งที่เขาอยากจะทำ
อืมอืม
จะไปขัดความคิดของเขาที่เขาคิดว่าเขาเจริญหรอ
อืมอืมแต่ดูเหมือนว่าแพทเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้คือเขารู้สึกดีรู้สึกภูมิใจ
อะไรประมาณนี้ รู้สึกภูมิใจในผู้ชายคนนี้ที่แบบเอ้ยเขาดีจังทำไมเขาดีอย่างนี้เขาน่าชื่นชมเป็นพฤติกรรมที่น่าชื่นชมในการกราบเท้าแพทโดยที่แพทไม่ต้องบังคับไม่ต้องร้องขอ
อืม อืม อืม
การทำอะไรที่เราไม่ต้องร้องขอนั่นคือความรัก
อืม
เข้าใจไหมแต่สำหรับไอ้แพทอะมันยังไม่ได้รัก
เข้าใจเข้าใจ อืม
อ่ะทุกคนจะสงสัยไงว่าแบบ เฮ้อ ทำไมยังไม่ให้ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนเป็นแค่คนคุยนู่นนี่นั่นบลาบลา
เออ เวลาสื่อไปถามหรือเวลาเราไปถามอะนะเวลาไปสัมภาษณ์อะเหมือนเขาพูดไม่เต็มปากว่าเป็นแฟนอะ
จริงๆฉันก็เคยสอนมันนี่แหละบอกว่า
อืม
ถ้าเป็นอย่างแพทณปภาแล้วก็หล่อนก็คบแบบ situationship ไปแล้วกัน situationship ก็คือ feel แฟน
ค่อยๆดูกันไป
feel แฟนแต่ไม่ใช่แฟนไม่มีทางได้เป็นแฟน
อืม อืม
แต่ไอ้แพทเนี่ยไม่แน่อาจจะแบบความดีของผู้ชายอาจจะพัฒนาก็ได้
อืม
get my feel ไหม
อุ้ยแต่ว่าดูลุคเขาก็เป็นผู้ชายแบบดูเท่ๆนะ
ก็จริง
เออเท่ๆนะ
เป็นสไตล์ของไอ้แพทแหละแพทมันชอบแนวแบบ
อืม
look bad bad อย่างเงี้ย
แนวเท่ๆหน่อยอืม
look bad bad อะแพทมันชอบแต่เป็นคนที่ขัดกับบุคลิกนะเพราะนิสัยจริงๆอะพีเป็นคนที่
อืม
take care และน่ารักและแบบเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดอันนี้แหละเป็นสิ่งที่แพทมันชอบ
อืม
ชอบตรงที่แบบเสมอต้นเสมอปลายเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไอ้แพทให้อยู่แบบไหนเขาก็อยู่แบบเนี้ยมาตลอดอยู่แบบไปไหนมาไหนด้วยกันก็จริงแต่ไม่เคยเปิดตัวว่านี่แฟนฉันนู่นนี่นั่น
อืม
นางเป็นคนที่แบบใครมาชอบแล้วนางรู้สึกแบบโอเคนางก็ชอบแต่ที่นางไม่ตัดสินใจเป็นแฟนเพราะกูยังไม่รู้สึกรักไง
อืม อ๋อ
แค่รู้สึกชอบแต่ยังไม่ได้รู้สึกรัก
เออ ก็คบกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ก็นี่คบเธอ
อืม
ปีนึงแล้วนะ
ปีหนึ่งแล้ว
เห็น อย่างเงี้ยเพิ่งคบปีเมื่อเดือนกุมภาเองนะ
อืมอืมอืม
ครบปีแล้วนะแต่จะเลื่อนสถานะอะไรไหมใดๆก็ให้สิทธิ์ณปภาเขามีลูกแล้วอ่ะเขาก็อยากได้แค่คนที่แบบฮีลใจไปวันๆไม่จำเป็นต้องหาผัวแล้วอ่ะเข้าใจไหม
ใช่ อืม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 
คนอื่นก็ไม่ต้องไปไอ้นี่กับแพทมันหรอก
นะเป็น ใช่นะฮะก็เขาเต็มใจที่จะทำใช่ไหมล่ะอืม
ชีวิตมัน ถูกต้องเขาเต็มใจที่จะทำคนเราอ่ะเวลาเห็นคนอื่นได้ดีมักจะอย่างนี้แหละ
ครับผม